สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาบันทึกวิดีโอจะพูดให้ฟังว่าที่เราอยู่ด้วยกันกับฝรั่งน่ะ ก็คือบางทีก็งี่เง่าบางทีก็พูดไม่รู้เรื่องก็คือนี่มาพูดให้ฟังเรื่องที่วันนั้นเกิดเหตุการณ์ก็คือ อะไรก็เราอะไรก็เราทุกอย่างอันวันนี้เรามาบ่นนะ ฝรั่งมันบ่นแล้วเรามาบ่นบ้าง แต่แกก็ฟังเราอยู่นะ ก็บางทีก็ฟังเชื่อทุกอย่างอยู่ แต่วันนั้นคือถังแก๊สน่ะ บอกว่าที่นี่เขามีให้อยู่แล้วบริการอยู่แล้ว ถังแก๊สรู้ไหมเท่าไหร่ สามสิบ ยูโรก็คือ เก้าร้อยเกือบพันหนึ่งอ่ะอ่ะพันหนึ่งเลยหนึ่งถังนะ หนึ่งถังก็ไม่ได้ใหญ่เท่าถังบ้านเรานะเล็กๆเอง เพื่อมาทำความอุ่นน่ะมันมีเปลี่ยนได้อยู่ที่นี่ แต่ถ้าที่ร้านค้าก็ประมาณ สิบห้า ยูโรนะ คือที่นี้เขาเอาครึ่งต่อครึ่งอยู่แล้วที่ที่นี่ ทีนี้แกบอกว่าจะต้องเอาไปที่ร้านอย่างเดียวแกจำไม่ได้ไง แกปีที่แล้วเราก็เปลี่ยนของเราเองเรามีเรามีรถเข็นที่ที่แคมปิ้งของเราที่เราซื้อต่อเขามามันมีรถเข็นประจำอยู่แล้วเนาะไม่ต้องต้องไปบอกน้องน้องต้องมีแน่นอนอยู่ข้างๆน้องอยู่ พอไปบอกน้องบอกว่าก็ปีที่แล้วก็ทำอยู่ แกลืมนะก็เลยคุยว่าแกลืมแกโวยวายใหญ่แกกลัวหนาวเพราะว่าแกแกหนาวไม่ได้ แกต้องเปิดทำความอุ่น แกบ่นใหญ่เลย แกมาเนี่ย แกบ่นแกบอกว่าเดี๋ยวก็อากาศดี เดี๋ยวก็อากาศหนาวอากาศร้อนแกไม่ชอบ ก็เลยวันนี้ก็เลยมาพูดว่าแกสักหน่อยบ่นว่าฝรั่งสักหน่อยด่าหน่อยเนี่ยวันนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย วันนี้ก็มาตากแดดเมื่อกี้ก็ฝนตก ฝนตกก็แดดออก ฝนตกปรอยๆนะไม่ได้ตกหนักอะไร แล้วก็แดดจัดอีกนี่จัดมากเลยตอนเนี้ยเสร็จแล้วก็แดดออกอีกเดี๋ยวคอยดูซะแดดออกอีกวันนี้ก็เรามาพูดแค่นี้เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันนานมันรู้เรื่องกันแล้ว แกก็ไม่ได้ว่าอะไร แกก็รักเราหน่อยเราก็รักสงสารแกก็ดูแลกันไปแก่ๆแล้วเนาะอย่างว่าแหละ ดูกันขนาดนี้แล้วเนาะเราก็เสร็จแล้วการที่เรามาเล่นคอมเล่นอะไรอย่างนี้แกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แกก็บอกคนอื่นว่าเราเล่นแล้วมีรายได้ บางทีฝรั่งเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็มองเราว่า เอ๊ะเล่นอะไรเห็นเรากดจังเลยนั่งเล่นโทรศัพท์จังเลย แต่เขาก็ไม่ว่าอะไรนะเขาเขาไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของใครอยู่แล้วฝรั่งเขาไม่ได้ยุ่งหรอก แต่เขาเห็นว่าเราเล่นเล่นมากไปทีนี้ก็เลยเฟซก็เลยบอกว่าโอ้เขาทำแล้วมีรายได้ในตรงนั้น ที่ใน Facebook เขาเปิดการสร้างรายได้ไง โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ